ทุกคนช่วยกันสืบหาก่อนว่าที่นี่มันคืออะไรกันแน่อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่กาย หนูเจอ
วะ
เจออะไรวะ
หนูเจอหนูเจอโซ่แทรกกุญแจมือมีโกงด้วยพี่กาย
เย็ดเค พี่เจอข้าวขาวๆเหนียวๆด้วยอ่ะพี่อาจจะมั่นใจว่าเจ้าของบ้านนี้อาจจะกินมายองเนสก็ได้
กินมายองเนส
ใช่เหรอพี่
แล้วเฮ้ยจบแล้ว
หนูว่าเขาน่าจะกินกะทิสดมากกว่า
ทางพี่นี่รู้สึกพี่รู้สึกเครียดมากเลยนะเนี่ยดูหน้าพี่พยักหน้าด้วย
ดูไม่มีใครรักพี่กายเลย
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
ก็ใช่ไง
นั่งคนเดียวไปปะ
ดูไม่มีใครรักพี่กายเลย ลักกี้กายอ่ะลักกี้กายอ่ะตัวเนี้ยชื่อลักกี้กาย
แต่พี่กายมัน unlucky กายไง
<laughs> ก็ ฆาตกรมันอินดี้ว่ะ เหนือเหนือกูป่ะ
อ๋อไปเลย หลินเราไม่ต้องช่วยพี่กายแล้วเราไปดีกว่า
ไม่
ช่วยกันหนึ่งหนึ่งอะ อยู่ตรงที่มีกำแพง
อุ้ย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 กูกูพูดเล่นกูพูดเล่น
โอ้ย
ไอ้ผู้มีจริง
กูพูดเล่น
แม่มาแม่มา
แม่
แม่เก
มาแล้ว
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาตลกกับกู อย่ามาตลกกับกู กูจุกหนีอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ชายที่เข้าไปแล้ว
อ่ะกูจุกหนีอย่างเงี้ยอ่ะ เออ
นี่คือจูงเลย
หนูขอโทษ
อีกแล้วใช่ไหม
หนูขอโทษ
แม่มาทำกับบ้านแล้วพี่กาย
แม่จ๋าอย่าตีก้นหนูเลย โอเคเดี๋ยวปั่นไฟให้
มาปั่นกับหนูสิ
ไม่พี่กินพี่
ให้หนูปั่นคนเดียว
ไม่ว่ะพี่ชอบกินแรงเพื่อนว่ะเฮีย ไม่ว่ะพี่ชอบกินแรงเพื่อนว่ะเฮีย
เดี๋ยวโมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะโม
เฮ้ยโมใจกะอุ้ยเฮียพัง
มัน หาวมันหาว
ไอ้ ไอ้อ้า อ้า อ้าวเฮียกูอีกแล้วอ่ะอี อ้าวแล้วกูปีนกลับเข้ามาด้วย เฮียเบียร์ที่หมายเลย จบแล้วกู จบแล้วจุกเออ
โอ้โห
เป็นไงล่ะกูเก่งไอ้เฮีย ไม่นะ
หมอหมอไปช่วยชายผู้มีโชคแบบ
ไม่ใช่
กูโคตร unlucky guy ของแท้เลยเฮีย
หมอไปช่วยเอาชิบหาย
จะออกไปแตะขอบฟ้า
นั่นมันไปช่วยกันแล้วนะไปไล่มันก่อนไหมฮะเออมันช่วยกันแล้วแม่จ๋าหนูไม่กลับบ้านแม่จ๋า หนูไม่กลับบ้าน
กลับบ้านอะไรของเธอฉันจะส่งเธอไปคุยกับรากมะม่วง
แม่จ๋าแก
อ่ะอ่ะตีว่าวอ้าวอ้าวเออเรียบร้อยหลินโดนไปหนึ่งที อันนี้วิ่งอยู่ฮะวินหลินหลินจะไหวหรือไม่ เออเรียบร้อยอ้าวมีการปีนกลับมาแล้วมามึนต่อด้วย
ไม่นะเรียน
Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
เคยใช้นี่อ่ะทีวีและจอหลังเต่าอ่ะที่ต้องทุบสี่สิบห้าองศา
ไม่
โมมันหายไปแล้ว
ไม่มึงฟังพี่โม
มันหายไปแล้วมันไม่อยู่กับมันไม่ได้อยู่แล้ว
จุดประสงค์ของเครื่องนี้คือการถอดรหัส แต่มึงไปทุบไปเคาะอ่ะตู้มด้วยอ่ะจบแล้วแมว
พี่กายชอบไหมเหรอตอนเนี้ย
อะไรวะ
พี่กายชอบตัวนี้ไหมเหรอ
อะไรวะ
ไอตัวที่มันเปิดวาร์ปอ่ะที่พี่กายอยาก
โอ้
อ๋ออ๋อเออ
ได้อ่ะ
วา
ว่ะ ไอ้เปิดวาทั้งแบบ
แก๊งไม่ว่าง
อยู่คนเดียวอ่ะ
มีคน
พี่พี่พี่ไม่พี่ไม่น้อยใจอะไรหรอกเว้ย
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
มัน
พี่กายอยู่ไหนอ่ะ
เขาหลุดแล้วเขาหลุด
อืมไอ้เหี้ยตุ้มด้วยเป็นไง
เขาหลุดแล้ว
อะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหผีว่ามาตังโอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะด้วย
โอ้โห
มีการอะไรอ่ะด้วย
อะไรอ่ะเธอโกงจังเลย อะไรอ่ะทำไมหนูต้องศพแรกด้วยอ่ะ น้อยใจนะเนี่ยน้อยใจนะเนี่ย
ก็พี่
น้อยใจนะเนี่ยน้อยใจนะเนี่ยเออ
คุยไอ้ อยู่ที่ ไป
กูเกลียดผีชื่อนี้สิเลย จบแล้วผีจบแล้ว easy easy ลินมาแล้วลิน run
หิวให้หนูหน่อยหิวให้หนู
อ่ะ อ้าวพี่ออกไปแล้ว พี่อ่ะคือลัคกี้กายเว้ยทุกคนไว้ใจในตัวพี่ได้เลย
อันลัคกี้
จงไว้ใจในตัวของลัคกี้กาย
หาชื่อ
ที่หนึ่ง
ถ้าเป็นคนอื่นเอาไว้ใจนะ
แล้วพี่อ่ะ เฮ้ยอ้าวหลิน หลินแกโดนจับอ่ะ
พี่ตีวาพี่ตีวาพี่วาทิ้ง
พี่กำลังเข้าไปช่วย
เรามา
お前はもう死んでいる。何？
เป้แล้ว
แม่
ดูแล้วกำลังเข้าไป
ปิดปิดทางให้หน่อยก็ไม่ได้หรอ
ไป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  อ้าวเฮีย
ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่แถวพี่
พี่กายมันภาวนา
โอ้จบแล้วกูเออ
เห็นพี่กายยืนไหว้กล่องด้วย
จบแล้ว
แล้วพี่กายมันภาวนาใส่กล่อง
จบแล้ว
วันนี้
น่านกล่องเก้าอี้อยู่ใกล้ๆเลยงานหนักหลินแล้วคราวนี้
โอแต่งหน้า
กายวิ่งสวนมันวิ่งสวนมันวิ่งสวนมัน
โอ้ยนี่ไงวิ่งสวนมัน
ช้าไปนิดนึงต้องวิ่งเข้าใต้กระโปรงมัน
ไม่ไม่อยากปลดกระโปรงมันนะมันดูไม่ดีอ่ะ
เออใช่ต้องสอนต้อง ตั้ง ต้องรอดไม่งั้นพี่ก็ตายอ่ะ
ไม่เอาพี่ไม่ทำอ่ะมันจะไหลมากเลยถึงจะทำตลอดก็เถอะ
ถ้าถึง
อุ้ยทำไมลักกี้กายแต้มน้อยจัง
ไม่บอก
เอาจริงมีหมอสองเลยเหรอ
เป็นหมอให้หมดเลยเป็นหมอให้หมดเลยเป็นพี่ฮาเลมฮาเลม นะฮาเลมหมอฮาเลมหมอ no ไอไม่ยอมรับ ไอไม่ยอมรับ เอ้ยอย่างงี้ <laughs> โคตรฮาเลม
อาร์มแฟคทอรี่ อาร์มแฟคทอรี่ ดูฆาตกรชอบมาส่งทำไงดีวะก็ปั่นตรงนี้แม่งเลย
หมอสี่และกี้กายหนึ่งเนี่ยเป็นฮาเลมที่ดีจริง
สวัสดีใครอ่ะ
เกย์ชายเขาเหรอ เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ
ตัวอะไรนะ
ไอเนี่ยไอตัวผีผู้หญิงอ่ะ
อ๋อเคชาเหรอ อ้าวพี่กาย
ใช่ไง
สุดของหนูด้วยนะ
จบแล้วชีวิต
พี่พี่ไปพี่ไปพี่ไป ไปไป
อ้าว ไม่นะหลิน หลิน
พี่กายมาหาหนูมาหาหนูเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โอ้ เอาหนู
เลี้ยวขวามา
อ่ะฮะลองเลี้ยวขวาดู
ขวาอีกขวาอีก
ขวาอีก
เออมาเครื่องเนี้ย
เชี่ยเอ้ย โคตรอันลักกี้กายเลยเฮีย
พี่กายมันอ่อนแอไงต้องให้แมวปกป้อง
ทำไมกูกูหลับนะ
โอ้โห โหใกล้ๆกูเลย
โอ้ย
お前はもう死んでいる。何？
มันไปหาแล้วมันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
มาดิกลัวหรอก
เอ้า อืมกูปิ๊งหนีอ่ะ นี่แน่กูไม่อยากโดนอีกอ่ะทำไมฮะทำไมฮะฮะ
โม เลย เลย
เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ
มันหิวไม่ได้มันติดบทเราทำอยู่ มันอยู่กับพี่กายใช่ปะ
Yes
ไม่ได้
มันหิว หิวหิวหิว
Yes it follow me
ไปซ่อมก่อน
เฮ้ยมันรู้ที่ซ่อนกูได้ไงอ้า กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงมากๆ
เอา
แม่งเลยคนหนึ่งรอดอีกคนหนึ่งโดนจับเนี่ยพี่พี่ไม่อยากโดนจับเลย พี่โคตรปวดถ่วง ไม่นะ ไม่นะแม่จ๋าหนูไม่อยากกลับบ้านเก่า หนูไม่อยากกลับบ้านเก่า หนูก็ไม่อยากไปคุยกับร่างม่วงด้วย
ออกขวานะ
อ้าว
เอ้าพี่กาย
จบแล้วเฮีย
ออก ขวา ออกขวา
ลิ้นเสียงกระหลักมากเลย
ไป เถอะ ไปเถอะโมสลายสลายสลาย
สลาย
ทัน
สลายไหมล่ะเนี่ย สลายไหมล่ะโอ้ยโดนแล้วไปก็ได้
โอ้ยแม่ แม่
ไปก็ได้โดนแล้ว
ไป
หนีหนีหนี
มันมาหาเขามันมาหาเขามันมาหาเขาฮิวฮิวกันเลยฮิวกันเลยฮิวกันเลยเอามันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
เอามา ไล่โมต่อ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลิ้น
ไปไป
ลิ้น
ไปสิ
The Middle East. You look at some of the airports they have. You look at the roads. Hello, darkness, my old friend. And the trains they have. We're I've come to talk with you again.
เอ้
ไปดิไป
ย
ดิ ไป
เออได้ยินแล้วเสียงกระแหลกมากเลยลิ้น
เว อะไร
เออช่วยหนูด้วย อ้าว อะไรคือสถานการณ์เหมือนเดิม
ไปไปไป
โอ้ไม่ไหว
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยพี่กายเองเดี๋ยวเขาไปเองเดี๋ยวเขาไปเองพี่กายสวนสวน
ไล่กูทำไมเนี่ยเป็นใครเนี่ยฮะ
สวนกระแสทาราสวนกระแสทารา
พี่กาย
ไปสอนเองแล้วกัน พี่
ออร่าหนูไหม มาหาหนูมาหาหนู
เห็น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 แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังไป พี่กายไปไหนแล้ววะ
อยู่ตรงนั้นอยู่งั้นไปอยู่งั้นไปเดี๋ยวไปหาถึงละ
เฮ้ยมันมาอยู่กับ
มันน่าจะ
เดี๋ยว
พี่เนี่ยเออจบไอ้สัตว์
ไม่ไม่ได้หยุดไป
ไม่ ไม่ ไม่ต้องมา
ไปเดี๋ยวนี้
ดีใจนะ
ไม่ต้องมารักกู
ปล่อยพี่กายเดี๋ยวนี้
ป่าเถอะโม โมสลายเถอะ
ให้กูบินเถอะนะ จริงเถอะนะ พี่ขอฝากความหวังให้พวกแกแล้วเหี้ย พี่ไม่น่ารอดแล้วจังหวะเนี้ย เราต้องตัดวงจรเว้ยก็คือต้องทิ้งเพื่อนแต่ว่าหลินจะทิ้งได้หรือเปล่ามาดูกันดีกว่า ร้อยหลิน ไอ้หลินไม่ทิ้งว่ะหลินไม่ทิ้งหลินจะไปช่วยช่วยช่วยแกแมว จงดีใจซะ
เรามาช่วยเหรอได้วางโยเกิร์ต
แต่ว่า แต่แต่แมวจะบินแล้วจังหวะนี้
หมดแล้วเลย ไปแล้ว
โมโม
ลิน ไม่
ไปแล้ว
ลิน
แมวออกไปบินออกไปแตะขอบฟ้าแล้วอ้าว ไงกูฮาเลมอีกแล้ว
จะเอาฮาเลมหรือจะเอาชายสอง
ฮาเลมเนี่ยดีแล้วพี่ชอบ
ทำไมมันต้องยืนลุกขึ้นพร้อมกันด้วยวะ ชีวิต
ไอ้มาท่ามาท่ามันชอบยืนแอนหนู
อืมนมก็ใหญ่ดีนะสุดยอดดีสุดยอด
แต่มัน
เอาปืนตบมันดิ
คือตอนที่ อ๋อมันจะมันชักใยอยู่มันพ่นใยใส่อยู่
มันชักอยู่มันชักอยู่
บ้านอยู่ตรง
มันมีโรงงานอะใกล้เสร็จแล้วอะแต่ผีเฝ้าอยู่อะ อ้าวพี่โดนเยื่อใย
โดนใหญ่
ตาไม่แดง
ๆตาไม่แดงแสดงว่าดูแลตัวเองดี
ไม่ต้องมารักกู
ไม่เป็นโรคตาแดง
แสดงว่าฝุ่นไม่เข้าตายบอกเลยนะสีหน้าขวานเงี้ย
ตบมือตะแปะนอนอ่อยยิ้ว
สุดยอด สุดยอดเด็ด สุดยอดขอถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยพี่กายส่งเกงในที่ส่งเกงในเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเข้ามาเข้ามา สีขาวสีขาวโอเคงั้น
โอ้โห
เนี่ย
พี่กาย
เออ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีฮะ
ขอสัมภาษณ์
ครับผมครับผม
เออคิดยังไงกับอีกาที่อยู่บนหัวพวกเราอะคะ
ดูดูดูน่ารักครับผมเนี่ยรวมกันแล้วน่าจะหกเจ็ดตัวนะ
อ๋อน่ารักดีเนาะ
อืมผมไอเลยเนี่ย
ไม่เดไม่เดไม่เด ไม่เด
ไอ้ที่อีกาเต็มหัวเลย
ไม่เด ออกเถอะ
เออ ออกเถอะหลินเด้
ออกเหรอ
เออออกเลยออกเลย
บ๊ายบาย
พี่กายไม่เดออกไม่เด ไม่เดไม่เด ไม่เดพวกเราจะหลบหนี นอนอ่อยแป๊บ
หายเหี้ย
มันบ้า
คิดถึงเข้ามาเลย
เขามี quest เปิดประตูอะถ้าประตูเปิดเขาขอเปิดนะ
คือ
ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งไปทันนะ
เออหือ
ตายโดนไปแล้ว
เอามารักก
ไปไม่รอดู
โอ้โหมันมีมันมีการ skill พุ่งด้วยว่ะเฮียลืมเลย
อ้าวเลย ลึก แล้ว อ่ะ
นี่กูต้องออกไปแต่ขอบฟ้าอีกแล้วเหรอ
พี่กายหนูว่าหนูหลุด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 ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปรอหน้าประตู
ออกไปแต่ขอบฟ้า
ไปรอหน้าประตูเลย
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
You so fucking precious when you smile. Yeah. Whoa!
We like Fortnite! We like Fortnite! We like Fortnite! I like Fortnite!